เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียเจ้าพ่อคาสิโนพลาดท้อง แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta รอยยิ้มที่ประดับอยู่บนใบหน้าของฉันหลังจากได้เห็นข่าวดีพลันต้องดับลงตามกับความหวังและความฝันที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวและได้สร้างครอบครัวกับคนที่ฉันรัก เมื่อต้องเห็นภาพอันบาดตาบาดใจที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ชายร่างใหญ่ที่ยืนอยู่ข้างหน้าห่างออกไปในระยะห้าเมตร ซึ่งตอนนี้เขากำลังยืนอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่ง เป็นชาวต่างชาติผมสีทอง และเด็กหญิงผมที่มีสีเข้มกว่า และนั่นสามีของเธอ เจมส์ เธอเรียกเขาเช่นนั้น เขากำลังอุ้มเด็กหญิงวัยประมาณสองขวบ เขาหอมแก้มเด็กน้อยผมเปียซ้ายขวาดังฟอดฟอด ราวกับรัก และคิดถึงเด็กน้อยนักหนา ประกอบกับหญิงผมทองคนนั้นที่ส่งยิ้มละไมให้เขาราวกับว่าหล่อนตามหาเขามานานแสนนาน มายาวีรีบซ่อนแท่งพลาสติกตรวจการตั้งครรภ์ที่แสดงผลว่าตอนนี้กำลังท้องสอดเอาไว้ในกระเป๋ากางเกงยีน แล้วเห็นชายที่เธอรักหันกลับมาพอดี มารี เขารีบเดินเร็วๆเข้ามาหาทั้งที่ยังคงอุ้มเด็กน้อย และผู้หญิงคนนั้นที่มองมาทางฉันด้วยสายตาประเมิน Daddy เด็กสาวเรียกเจมส์ของฉันว่า Daddy แล้วเธอล่ะ ผู้หญิงผมทองคนนั้นจะเป็นใครได้เล่า ถ้าไม่ใช่เมียของเขา ฉันพยายามเก็บซ่อนความเสียใจอยู่ลึกๆ คิดไว้ว่าฉันควรจะทำอย่างไรดีกับลูกของ ลูกของเขา สายเลือดของเขา ที่อยู่ในท้องของฉันนี่น่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร ฉันพยายามเก็บซ่อนความสงสัยเอาไว้ด้วยรอยยิ้มอันซีดเซียว เขาคือชาวต่างชาติที่เผอิญมาเกิดอุบัติเหตุที่นี่ ไม่มีอะไรติดตัวมาเลยสักอย่าง สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือการให้และการช่วยเหลือมาตั้งแต่เริ่มต้น จึงให้การช่วยเหลือมาจนถึงตอนนี้ ไม่เคยคิดระวังตัวระวังใจ ด้วยก็เพราะเห็นเขาเป็นคนดี และด้วยความใกล้ชิดจากเพื่อนจึงเปลี่ยนสถานะเป็นคู่นอน คนรักหรืออะไรก็ตามเท่าที่คุณอยากจะเรียก ฉันยอมให้ก็เพราะฉันรักเขา และเขาคือคนดีตอนที่ฉันยังคงมีเขาอยู่ มาริยา เธอคือคนที่ช่วยผมเอาไว้ เขาแนะนำ และเมื่อเขาบอกอย่างนั้น ผู้หญิงผมทองก็ส่งยิ้มให้ฉันอย่างเอื้ออารี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเหลือเกิน พวกเราตามหาตัววินเซนต์จนทั่วไปหมด เพิ่งจะหาเขาเจอเมื่อสักครู่ ก็เลย มาพบเขาที่นี่ เพราะรู้แค่ว่าเขาแอบหนีมาเที่ยวที่ประเทศไทย อ๋อ เขาชื่อวินเซนต์สินะ ฉันหันไปมองเขา ใบหน้ายังคงประดับไปด้วยรอยยิ้ม เพราะเด็กหญิงผมเปียมีตาสีฟ้าและผมสีเดียวกันกับเขา ฉันสะอื้นอยู่ลึกๆในอก ดีใจด้วยนะคะเจมส์ ฉันบอกเขาทั้งรอยยิ้ม มันเสแสร้งเหลือเกิน ในใจฉันกำลังร้องไห้อย่างสะอึกสะอื้น คุณคือวินเซนต์ต่างหาก ฉันรีบแก้คำ มีคนเดินเข้ามาสมทบอีกหลายคน ส่วนมากเป็นผู้ชายร่างใหญ่ พวกนั้นดูท่าทางเคารพเขามาก และดูเหมือนเขาจะดูขรึมลง คล้ายกับมีอำนาจมากกว่าคนพวกนั้น ส่วนฉันน่ะหรอ ฉันรีบหันหลังกลับมาที่ร้านขายสเต็กเนื้อของฉัน ร้านอาหารที่ฉันทำทุกอย่างด้วยตัวของฉันเอง และเพิ่งได้เจมส์ อ๋อ ไม่ใช่สิ วินเซนต์มาช่วยฉัน เมื่อสามเดือนที่แล้ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ฉันกับเขาเริ่มที่จะผูกพันกัน ฉันหันกลับไปทำงานของฉัน เขาจะเลือกทำอะไรก็เรื่องของเขาเถอะ เพราะฉันคิดว่าฉันอยู่คนเดียวได้ ณ ตอนนี้มีลูกของเขาด้วย ตายไป ฉันจะต้องตกนรกแง่ๆเลย ที่ไปยุ่งกับผัวของคนอื่น มารี เสียงเรียกนั้นทำให้ฉันต้องเงยหน้ามอง ผมต้องไป คุณหยุดงานแล้วไปกับผมได้ไหม เขาทำสีหน้าอ้อนวอน แต่ฉันยังกัดฟันยิ้ม โอ๊ย คุณไปเถอะ ฉันจะขายของ ฉันทำท่าปัดไม้ปัดมือ และคนของเขาก็มาพูดอะไรบางอย่างกับเขาด้วย ฉันแกล้งทำเป็นไม่สนใจ ทั้งๆที่อยากรู้อยากเห็นใจจะขาด แต่ก็ทำไม่ได้ เขาไปแล้ว ไปกับครอบครัวของเขา กับคนของเขา อะไรอุ่นๆน่ะ ฉันยกมือแตะแก้ม มันเปียก น้ำตา ฉันร้องไห้ รีบหันหลังหลบเข้าไปในร้านอันซอมซ่อ ยกแขนเสื้อเช็ดน้ำตา นี่ล่ะหนา พอให้เขาก็ให้ไปทั้งใจใส่ไปทั้งตัว เขาให้มาแค่สิบ ฉันให้เขาเต็มร้อย ผลที่ได้ก็เลยเจ็บคูณร้อย จะโทษใครได้ แม่ค้า แม่ค้า อยู่ไหมคะ ขอสเต็กเนื้อกล่องหนึ่ง เสียงตะโกนดังมาจากหน้าร้าน นี่สิ นี่คือสิ่งที่เป็นจริง ฉันรีบเช็ดน้ำตาแล้วขายของต่อไป มือทำรวย ผัวทำลูก แถมยังเป็นผัวของคนอื่นอีกต่างหาก จะว่าอย่างไรได้ กว่าจะเปิดร้านได้ก็เล่นเอาเหนื่อย ก็ทั้งท้อง ทั้งต้องเก็บต้องทำ วิ่งวุ่นอยู่คนเดียวนี่นะ นอนก็นอนไม่หลับ เพราะน้ำตาเจ้ากรรมมันไหลไม่หยุด เฝ้าบอกกับตัวเองว่า พอได้แล้ว หยุดร้องไห้สักที ยังไงฉันก็ต้องมีชีวิตต่อไปให้ได้ เจมส์ไม่ได้กลับมาเลย และฉันก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป ฉันตื่นเช้า เข้าตลาดซื้อของสด ชีวิตวนลูปอยู่ที่เดิมซ้ำๆ ไม่ได้สนใจหรอกว่าใครจะเป็นมาอย่างไร สามวันแล้วที่ทุกอย่างเงียบงัน ความคิดถึงยังคงบาดลึกอยู่ในใจ ฉันแพ้ท้อง ต้องไปฝากท้อง เอายาบำรุงมากิน ท้องไม่มีพ่อ พอครบอาทิตย์ คนที่หักโหมทำงานอย่างหนัก และไม่ได้พักผ่อนอย่างเพียงพออย่างฉันก็เกิดอาการเป็นลม ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางผู้คนที่กำลังรุมล้อม มีทั้งคนไทย มีทั้งฝรั่ง เพราะนี่คือในย่านที่มีนักท่องเที่ยว มาดีเป็นยังไงบ้าง ป้าสมหมาย ป้าขายโจ๊กร้านข้างๆถามด้วยความเป็นห่วง ฉัน ฉันคงจะร้อนนะป้า เออเออ แต่เจมส์เขาห่วงเองน่าดูว่ะ โน่นแน่ พ่อเอารถมารับแล้ว เห็นบอกว่าจะพาเองไปโรงพยาบาล ฉันจึงค่อยๆลุกขึ้น ดึงยาดมจากมือป้าแกมานั่งสูดๆดมๆ ให้ชื่นใจ แล้วเห็นเจมส์เดินเร็วๆมาหา ท่าทางเขาคงเป็นห่วงฉันอย่างที่ป้าสมหมายแกบอกจริงๆ แต่สิ่งที่ฉันแปลกใจไม่ใช่ท่าทางของเขาหรอก แต่เป็นชุดที่เขาสวม นั่นมันเสื้อสูทอย่างหรูเลยนะ นั่นด้วยนั่นคนของเขา ฉันจำหน้าได้ ผู้ชายที่เธอเห็น ผู้ชายที่ฉันเห็นสวมสูทเหมือนกันหมดอย่างกับบอดี้การ์ด หรือเขาจะเป็นมาเฟีย หรือจะเป็นเจ้าพ่อ เดาไม่ออกแฮะ ที่รักคุณเป็นยังไงบ้าง ทำไมถึงต้องทำงานหักโหมขนาดนี้ด้วย เขาบ่นเป็นหมีกินผึ้ง ฉันรีบปัดไม้ปัดมือไปตามสไตล์ โอ๊ย ฉันไม่เป็นไรหรอกน่า คงเพราะอากาศมันร้อนนะสิ แต่เขากลับไม่เชื่อในสิ่งที่ฉันพูด รีบก้มลงและอุ้มฉันขึ้นมา จนฉันตกใจ ต้องรีบยกมือคล้องคอของเขาเอาไว้เพราะกลัวว่าจะตก จนเขาวางฉันลงที่เบาะรถ ฉันมัวแต่จ้องเขาจนลืมว่านี่มันรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ราคาตั้งหลายล้าน แล้วเขาร่ำรวยขนาดนี้เลยเหรอ ยังไม่ทันใด เขาก็รีบกระโดดขึ้นมานั่งข้างๆฉัน กดหัวของฉันกับไหล่ของเขา กระซิบบอกว่าฉันจะไม่เป็นไร เขาจะไม่ยอมให้ฉันเป็นอะไรแน่ๆ ฉันกอดเขาไว้ สูดกลิ่นของเขาจนเต็มปอด เพราะไม่รู้เลยว่าฉันจะมีโอกาสกอดเขาแบบนี้อีกสักกี่ครั้ง ก่อนที่เขาจะกอดเมียกอดลูกของเขาเสียแทน และทิ้งให้ฉันแห้งเหี่ยวอยู่กับร้านสเต็กเนื้อร้านนั้น คุณหายไปไหนมาคะเจมส์ เอ่อ วินเซนต์ เขายิ้มอย่างอ่อนโยน โธ่ที่รัก เรียกผมชื่อนั้นก็ได้ เพราะผมมีชื่อกลางว่าเจมส์ หรอ อ้าว งั้นเขาก็จำได้แล้วนะสิ คุณจำได้แล้วหรอคะ เขาสบตากับฉัน ดวงตาสีฟ้าสื่อความหมาย ความจริงผมไม่เคยลืม ผมแค่ต้องการปิดบังความจริงเอาไว้ ไม่อย่างนั้นผมอาจไม่ปลอดภัย ฮะ อะไรนะ นี่ฉันไม่ได้หูฝาดไปจริงๆใช่ไหม เขากำลังพูดความจริงอย่างนั้นใช่ไหม ธุรกิจของผมมันมีคู่แข่งเยอะน่ะ เขาพูดอย่างกับเรื่องทั่วไปน่ะ แต่สิ่งที่ฉันเห็นอยู่นี่ เขาจะหาใครมาเล่นละคร พวกนี้ตบตาฉันได้ยังไง จะเอาเงินที่ไหนมาจ้าง เพราะตอนที่เขาอยู่กับฉัน เขาก็ไม่เคยใช้เงินเลยสักบาท กินก็กินกับฉัน นอนก็นอนกับฉัน จนฉันมีลูกกับเขานี่ยังไงล่ะ หน้าของคุณซีดมากเลยนะ เดี๋ยวหมอตรวจแล้วคงหาสาเหตุได้เอง ว่าคุณเป็นอะไร นั่นน่ะสิ พอเขาพูดอย่างนี้แล้วเพิ่งนึกได้ ฉันจะเป็นอะไรได้ ก็แค่เป็นแม่ของเด็ก เจมส์ ฉันไม่เป็นไรหรอก ก็แค่ลมแดด มันไร้สาระน่ะ ฉันพยายามจะบอกปัดเขาไป แต่เขากลับส่ายหน้าไม่ยอมเห็นด้วย เขาเล่นใหญ่ไฟกระพริบ ถึงขั้นต้องอุ้มฉันลงจากรถ พาเข้าไปหาหมอตรวจด้วยตัวของเขาเอง และเมื่อบอกผล เมื่อหมอบอกผลฉันก็ได้แต่ยิ้มแย่ๆ หมอก็เตือนแล้วนี่คะคุณมาริยา ว่าคนท้องอ่อนๆไม่ควรทำงานหนักๆ ลืมหรือไงคะ คำพูดของหมอบอกเป็นภาษาไทย วินเซนต์ไม่เก็ต หมอจึงบอกเป็นภาษาอังกฤษ อะ อะไรนะหมอ หมอจะบอกว่า มารี เมียของผมท้องหรอครับ หมอพยักหน้าหงึกๆ เจ็ดสัปดาห์แล้วค่ะ วินเซนต์หันมาจ้องหน้าฉันครับ เขาขมวดคิ้วและแหกปากร้อง โอ้ my god ก่อนที่เขาจะกระโดดจนตัวลอย แล้วก้มลงอุ้มฉันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา จนฉันต้องร้องกรีดกรีด ทั้งตกใจทั้งกลัวว่าลูกจะหลุด หมอต้องรีบตะครุบตัวของเขา บอกให้เขา easy easy เขาจึงเพิ่งจะคิดออกและค่อยๆวางฉันลงกับพื้นอย่างทนุถนอม พอฉันยืนเองได้แล้วก็ยกมือกุมหมับ เขานี่บ้าพลังชะมัด ทำไมคุณถึงไม่ยอมบอกผมล่ะมารี เขาคาดคั้นเมื่อมีโอกาสได้กลับมานั่งบนรถคันหรูอีกครั้ง ฉันก็อยากจะบอกอยู่หรอก แต่วันนั้นเมียกับลูกของคุณ ฉันหยุดพูดโดยฉับพลัน เพราะดันมีก้อนสะอื้นติดอยู่ ทำให้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก เขากลับขมวดคิ้วนิ่วหน้า ใครนะ อย่าบอกนะว่าโรซี่ ฉันไม่ได้ตอบ แค่หลบตาเขา น้ำตาจวนเจียนจะหยดแหลไม่หยดแหล จะบ้าถึงไง นั่นพี่สะใภ้ของผม โรซี่คือลูกทูนหัวของผม โอ๊ย จะบ้าตาย พี่ชายของผมตายด้วยอุบัติเหตุตั้งแต่แกยังไม่เกิด ผมก็เลยอุทิศตัว เป็นพ่อทูนหัวของโรซี่นะสิ โธ่ ทำไมคุณถึงได้โง่นักนะ ชอบคิดไปเองคนเดียว แบบนี้ไม่ดีนะ รู้ไหม เขากอดฉันแน่น จนหน้าของฉันซุกอยู่กับอกของเขา ความจริงกระแทกหน้าอย่างจัง ฉันไม่น่าคิดไปเองฝ่ายเดียวเลยให้ตายสิ ฉันไม่ได้แย่งสามีของใคร อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ผิดศีล ฉันกอดเขาแน่น ผมรักคุณนะ มารี แต่งงานกับผมนะ เขากระซิบบอกข้างหูพร้อมทั้งจูบฉันอย่างดุดดื่ม ไม่อายคนของเขาสักนิด ฉันจูบตอบเขาแล้วรีบพยักหน้า ฉัน ฉันก็รักคุณค่ะเจมส์ เขายิ้มหวานกอดฉันแน่น ผมอยากมีลูกมานานแล้ว ลูกของเราต้องน่ารักมากแน่ๆ ฉันรีบพยักหน้าเห็นด้วย วาดฝันในวิมานกลางอากาศ เขาพาฉันไปที่โรงแรม เพราะคนของเขาเปิดห้องที่นั่นเอาไว้ชนิดเหมายกชั้น เขาพาฉันไปทัวร์สวรรค์ พร้อมกับเซ็กที่นุ่มนวล แต่ความหวานยังคงอยู่ ฉันหลงลืมสิ่งรอบข้าง รับรู้แค่ว่าตอนนี้ฉันกำลังมีความสุข เจมส์ของฉัน ฉันมารู้ในภายหลังว่าเขาคือเจ้าพ่อคาสิโน เป็นคนดน เป็นคนเด่งคนดังพอสมควร และมีศัตรูค่อนข้างเยอะ ที่สำคัญเขารวยมาก ธุรกิจของเขาดีมากตามไปด้วย ตอนที่เขามาเที่ยวที่เมืองไทย วันที่มีเรื่องเกิดขึ้น ลูกน้องของเขาถูกฆ่าตายไปสองคน เพื่อเปิดทางให้เขาได้หนีไป เผอิญเขาถูกรถชนที่หน้าร้านของฉันนั่นแหละ เพราะฉะนั้น ฉันจึงช่วยเหลือเขา เราก็เลยต่างตกหลุมรักกันและกัน ฉันไม่ได้ฝันไป ตอนนี้ในท้องของฉันมีลูกของเขาแล้ว ในมือของฉันมีใบจดทะเบียนสมรสของเรา ที่น-ที่นิ้วนางข้างซ้ายของฉันก็มีแหวนเพชร ที่เขาบอกว่าพ่อของเขามอบให้เอาไว้ก่อนที่ท่านจะตาย และฉันกำลังจะมีความสุขกับเขา กับคู่ชีวิต และใครจะคิดว่าอดีตแม่ค้าข้างถนนอย่างฉันจะเป็นเมียของเจ้าพ่อคาสิโน จบแล้วนะคะ เรื่องนี้สั้นไปหน่อยนะ คิดออกแค่นี้ค่ะ ก็หวังว่าจะสนุกนะคะ ชื่อเรื่องเมียเจ้าพ่อคาสิโนพลาดท้องนะคะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ ที่มันสั้นไปหน่อยเพราะว่าไอเดียตามีแค่นี้เนาะ ก็คิดได้ก็รีบเขียนเลยนะ อืม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ขออภัยที่เสียงอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะ ก็ตาก็ไม่มีเงินไปจ้างเขานะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ตาก็มีปัญญาทำได้ได้ด้วยตัวเองนะ ทั้งเขียนแล้วก็ อ่า ทั้งเขียนเนาะ เขียนด้วยตัวเองนะคะ เป็นปากกาแล้วก็กระดาษนะคะ เขียนจบแล้วก็นำมาอ่านให้ทุกคนฟังตามจินตนาการที่ตามีนะคะ ผิดพลาดประการไหนก็อภัยให้ตาด้วย ฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีรายได้เข้า เข้ามาเลี้ยงมารวยบ้างนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในการฟังนิยายเสียงของตาด้วยนะคะ หาตอนไหนหาเรื่องไหนไม่เจอก็ไปหาในเพลย์ลิสต์ในช่องของตาได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ